สวัสดีครับนานา มาครับ หมายแหน่กันหน่อย จะมีผลงานให้ติดตามหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูครับ หมายแหน่ครับ หมายแรกเลย หมายแรกตีออก โอ้ กำลังจุ๊บ หมายแรกมีตัวเลยครับ วิ กำลังจุ๊บ จุ๊บไม่ดูนะครับกำลังหมายแรกกำลังจุ๊บ แหน่หนานะครับ ลมไม่พัดแหน่ออกเลย เก็บตามช่องแหน่ครับ ลองเลาะแนวแหน่ดู โอ้ยกัดไม่โดนนะครับมีตัวนะครับ เอาแนวแหน่ดูนะ ตัวถ้ากัดไม่โดนนะครับ เราตีเลาะแนวแหน่นะครับ ไม่เข้าแนวแหน่ โดนแล้วครับ ส่งนะครับอยู่นะครับอยู่นะครับตัวใหญ่ครับ โดนจนได้ครับ มีไซส์แน่นอนครับ ตรงนี้มีไซส์แน่นอน ล้อข้างเลยครับ ส่งสายยังสวยเลยครับตัวนี้ มีไซส์แน่นอนตัวใหญ่ โอ้ยจากการลากมาเลย โอ้โหมีไซส์แน่นอนตัวนี้ นี่อ่ะโอ้ย โอ้โหตัวนี้ ไม่ต่ำกว่า โลครึ่งแน่นอนโอ้โหปูเลยตัวนี้ นี่ครับโอ้ย สายก่อน ทำมาโลครึ่งแน่นอน นี่นะครับโอ้ย ไซส์นี้ครับ โอ้โห ไม่ต่ำกว่า2 โลแน่นอนครับตัวนี้ ดูครับนะ ดูโอ้โห2 โลต้องมีแต่ตัวเนี้ย ดูครับนะโอ้ยกัดริมปาก สาย2 โล แน่นอนอย่างนี้ตัวนี้ต้องมี2 โลครับ เดี๋ยวเราไปชั่งกันเลยครับ โอ้โหสวยๆกัดเหยื่อนานิกนะครับ โอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดครับนะ ดูนะครับนะไซส์นี้ โอ้โหอย่างใหญ่นะครับนะ ดู ไม่ต่ำกว่า2 โลแน่นอนดูไซส์นี้ สวยๆเลยครับ โอ้โห ตัวนี้สุดๆ โอ้โห สวยๆเลยครับนะ ครับสวยๆครับ ไซส์นี้สวยๆครับโอ้โหช่อนโอ้โห ยิ่งกว่าปูอีก โอ้ย เป็นปูได้เลยครับตัวนี้ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ขอขิงหน่อยครับนั่นนะ สุดยอด จัดไปครับนะ ตัวนี้ครับ2 โล 1 ขีดนะครับ สวยๆครับ กูด ตัวยังใหญ่เลยครับตัวนี้